สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SR Car Review อีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่แตกต่างออกไปจากปกติ แต่รับรองว่าน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย เพราะวันนี้เราจะรีวิว D11A ระบบยิงจรวดและขีปนาวุธอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทยในปี 2025 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการอาวุธไทย ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอก D11A มีดีไซน์ที่โดดเด่นดุดันและทันสมัยตัวรถติดตั้งอยู่บนแชสซีที่ออกแบบมาให้เคลื่อนที่ได้บนสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางขรุขระหรือพื้นที่ห่างไกลพื้นผิวของตัวรถเคลือบด้วยสีเขียวทหารแบบด้าน เพื่อลดการสะท้อนแสงและทำให้ตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยากขึ้น จึงเหมาะสำหรับการรบเชิงยุทธวิธี ส่วนโมดูลยิงจรวดที่ด้านหลังนั้น ออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น สามารถติดตั้งหัวรบหรือจรวดหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจรวดระยะใกล้ไปจนถึงขีปนาวุธนำวิถีระยะกลาง ทำให้ D11A เป็นแพลตฟอร์มอาวุธที่หลากหลาย ครอบคลุมหลายสถานการณ์ เมื่อเข้าไปดูภายในห้องควบคุมจะพบกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินคาด หน้าจอควบคุมแบบสัมผัสทั้งหมดจัดวางอย่างมีระเบียบอ่านง่ายใช้งานสะดวกการออกแบบภายในให้ความสำคัญกับผู้ควบคุมอย่างมาก ทั้งเรื่องความสบายการควบคุมและการรักษาความปลอดภัยมีระบบควบคุมอุณหภูมิและป้องกันภัยเคมีชีวภาพ เพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของภายในห้องควบคุมคือ ระบบช่วยเล็งแบบ AI ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน ช่วยลดเวลาในการยิงและเพิ่มความแม่นยำอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีโหมดควบคุมระยะไกล ที่อนุญาตให้ผู้ควบคุมสามารถสั่งการจากระยะห่างได้อย่างปลอดภัย ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในสนามรบที่มีความเสี่ยงสูง ในด้านสมรรถนะ D11A โดดเด่นด้วยอัตราการยิงที่รวดเร็ว รองรับการโจมตีแบบต่อเนื่องสามารถยิงจรวดได้หลากหลายระยะตั้งแต่ 10 กิโลเมตร ไปจนถึง 40 กิโลเมตร แล้วแต่ประเภทหัวรบระบบนำวิถีแบบ GPS และเลเซอร์ช่วยให้การโจมตีมีความแม่นยำสูง แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ความคล่องตัวก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ D11A ด้วยแชสซีแบบอเนกประสงค์ที่รองรับการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ภายในเวลาอันสั้น ลดโอกาสถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม แถมยังสามารถยิงแล้วเคลื่อนที่ต่อไปได้ทันที ในแง่ของความจุ D11A สามารถบรรทุกจรวดได้สูงสุดถึง 24 ลูกต่อรอบการโหลดขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้ โดยไม่ต้องเติมกระสุนบ่อยๆ ระบบการโหลดจรวดถูกออกแบบมาให้ปลอดภัยและรวดเร็ว เพื่อให้พร้อมรบอยู่เสมอ เมื่อเปรียบเทียบกับระบบรุ่นเก่าหรือจากต่างประเทศ D11A มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการปรับเปลี่ยนชนิดจรวดได้อย่างรวดเร็ว ระบบควบคุมอัจฉริยะที่ลดภาระผู้ปฏิบัติงาน และโครงสร้างรถที่ทนทานคล่องตัวเหมาะกับการรบในหลายสภาพแวดล้อม ราคาของ D11A แม้จะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงหลายสิบล้านบาทต่อคัน ขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบต่างๆ และประเภทจรวดที่ใช้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ และสมรรถนะในสนามรบถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพในยุคปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้น D11A ยังถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาได้ง่ายในสนามรบ ชิ้นส่วนเป็นแบบ modular สามารถเปลี่ยนเฉพาะส่วนได้โดยไม่ต้องถอดทั้งระบบ นอกจากนี้ยังมีระบบฝึกอบรมที่เข้าใจง่ายสำหรับเจ้าหน้าที่ควบคุมและช่างเทคนิค โดยรวมแล้ว D11A คือจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทโธปกรณ์ไทย เป็นการผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูง เทคโนโลยีล้ำยุคและการใช้งานจริงในสนามรบอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะในพื้นที่ภูเขาทุ่งโล่งหรือในเมือง D11A พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบการรีวิวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง SR Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราหากมีคำถามหรืออยากให้รีวิวอาวุธหรือยานพาหนะทางทหารเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ